ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่นอนอุ่นแคมป์ นะ นครปฐม ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะ ที่นี่คิดหัวละ 150 บาทนะ มากางเต็นท์
อ๋อเปล่า2 วันแล้ว
2 วันแล้ว
สบาย ไหนอ๋อ
เนี่ยเวลาเปิดปิดร้าน
คุณพานกับเจ้าชื่อจะอะไรฉันจำชื่อแต่คนนั้นไม่ได้
7 ถึง 22
แต่คนครึ่งโล50 บาทนั่นเจ้านั้นโล60 บาทขุนพานอ่ะ
ฮัลโหล
ของปลามีทุกอย่างเลยนะตรงนี้นะ
ไม่อยู่เดี๋ยวกลับไปก่อน
อ่า
นี่
ขุนพานนั่นแหละ
ป้าขออนุญาตครับ
เออปลืนนี่แหละผมกลับม
เข้าไปดูได้
ขอส่งอย่างเดียว
าอันนี้กันราชบุรี
สองเดียวเดียว
ส่งอย่างเดียวเนี่ยข้างใน
ตกปลากันเท่าไหร่2 วันแล้ว
ก็จะประมาณนี้
เออ
นะนอนอุ่นแคมป์
โอเค
นะ
มี
มีอาหารปลา
717ป่ะ
มีอาหารปลาขายนะป้านะ
ทุกอย่างของกินน้ำพวกน้ำอัดลมมีเบียร์
นี่ที่สำคัญเนี่ยนะขวดเขียวๆเนี่ยนะ
มีเบียร์เบียร์ช้างเบียร์สิงห์เบียร์
นี่ โซดงโซดา
โอ ก็มีขาย
มาแต่ตัวได้เลยนะ
อ่า
เอ๊ะแล้วของป้ามีเต็นท์ให้บริการไหม
มีกันนี่อ่ะฝรั่งเช่านอนเมื่อคืนนี้วันนี้ไม่ได้นอนเนี่ย
ไอ้ 353 ไป
เออ
ยังไม่ได้เก็บขึ้นเลย
อ๋อมีเต็นท์ให้เช่าพร้อมเลยใช่ไหมอุปกรณ์เครื่องครัว
มีที่นอนมีหม้อไอ้มีที่นอนมีหมอนสองลูกมีพัดลมให้ตัวหนึ่งมีโต๊ะมีเก้าอี้สองตัว
เออ อ๋อชุดหนึ่งเท่าไหร่อะป้า
800พร้อมหัวคนสองคนนะ
800นะ เข้า
นอนได้
ไม่เข้ากี่โมงนะ
เข้าเที่ยง
ออกเที่ยง
ออกเที่ยง
อ๋อ
มีให้เช่า
เนอะ
แล้วเขาก็มาเช่านอนฝรั่ง
ไหน ไหนหัวอาหาร
เออเข้าเที่ยงออกเที่ยงนะประมาณ800นะ
มีคนมาเช่านอนบ่อยเขาบอกไม่ต้องกลางมาถึงได้นอนเลย
เออ
เดี๋ยวคนเขาไม่รู้ว่านุ้งไม่มีผ้าหวยติดผ้าหวยมาเองแต่บอกจะมีให้พร้อม
เออ อ๋อมีพร้อมเลยเนาะ
มีผ้าห่มให้พร้อม
ครับ
ถ้านอนสามคนก็มีมันมีที่นอนเสริมไง
เออ
ที่นอนเสริมก็เช่า100มั้ง ที่นอนเสริม
เพิ่มนะเพิ่ม100 เสริม
เพิ่มอีก 100
เออ
ถ้าคนก็อีกคน150เหมือนกันหัว150แต่มันนอนอะถ้าจะนอนกันนอนได้สามคนนอนได้
ครับเต็นท์ใหญ่อยู่
เต็นท์ เต็นท์ใหญ่
เต็นท์ประมาณเนี้ยนะอย่างเงี้ย
จ้านี่มีสองหลังนี่หลังตรงนี้ต่างไว้หลัง
อ๋อที่กลางไว้สองหลังเนาะ
ใช่
เออ
มีคนมาเช่านอน
ครับ
ก็
ดูห้องน้ำ เนี่ย ที่ ซักล้างนะมีถังขยะ อันนี้ห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำสะอาดเลย ก็เอาในเลยว่า ก็จะประมาณนี้ ไม่มีที่ทำน้ำอุ่นนะ ห้องน้ำ นี่ข้างหลังก็เป็นประมาณนี้ เบียร์ช้างขวดเท่าไหร่ครับ
65ค่ะ
โอ้
EO 65 075
เดี๋ยวต้องสักลังแล้วล่ะ โดนเอาเบียร์เลยป่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
กางเต็นท์ไหน
ก็นี่ไง
เต็นท์ใหญ่อ่ะ หรือจะเอามุมนี้
ตักลงมุมนี้ก็ได้แล้วแต่
เออนั่นเอาเต็นท์ใหญ่กลางตรงนี้แหละ เดี๋ยวนอนหรือนอนล่าง นี่ลองนี้ก็ได้ เป็นนอนล่างก็ดี
โอ้ไปนอนตรงนู้นก็ได้นู่นน่ะ
เออไหน
นู่นน่ะ
เดี๋ยวพี่นู่น ลงไป ไม่เอาเดี๋ยวนอนตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะ
เออ
เดี๋ยวต้องจัดแล้วนะ โอเค ขวดเขียวๆดิ ต้องมีนะ ต้องมีติดทริปไปนะ เราจะปลาขึ้นดีนะตรงนี้นะ เราอยู่ใต้ต้นมะม่วงเลย โน่นพ่อกับลุงปัก อยู่โน่น เกาะกลางน้ำ บรรยากาศดีเลยครับ ช่วงนี้ไปตกไม่ค่อยได้ปลานะครับ ดูว่าทริปนี้ที่ นอนอุ่นแคมป์เราจะได้ปลาป่ะ ลง4 คัน มืดแล้วนะครับ อันนี้คือที่ทำการของเรา ลงไว้4 คัน แต่ก็วิ่งหมดเลยนะ นี่ ก็จะมีเอา power bank มา อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ ตรงนี้ ผูกเป ไม่รู้ยุงจะเยอะว่ะประมาณนี้ อะไรเพชรอุ่นข้าวอ่ะ เต็นท์เรา
อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะก่อน ตาม ไป
ก็เดี๋ยวอุ่นข้าวเสร็จแล้วก็จะมาทานข้าวกันตรงนี้นะ เบื้องต้นก็เสียงก้องแก้งก้องแก้งอะ ไม่ใช่อะไร รู้กัน เดี๋ยวเช็คเบ็ดด้วย เงียบกิ๊บ นี่ก็ปลากล้วยนะเนี่ย ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวดูครับว่าคืนนี้เราจะได้ปลาอะไร กลับพรุ่งนี้เที่ยงๆนะ
ข้าว กุ้งเท่าไหร่เนี่ย30 25
30
ก็ยังดี มียังกุ้งตัวหนึ่งอ่ะ
<laughs> อ๋อมันไม่ให้
บ้านเรา30กุ้งไม่มีอ่ะ
ฉันต่อเลยไหมครับคุณปั๊ก
ฮะ
ต้มยำเลย60นะ100ได้ไหมมันไม่ให้
โอ้เงียบกริบ เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เราจะได้ปะ อันนี้ก็ผสมเหยื่อใหม่เหยื่อสูตรปลาเก็ตนะ ลองดู ให้เหนียวหน่อย
ส่วนหนึ่ง ได้กี่ตัวตัวเดียวพี่
ตัวเดียว ตัวแรกปลานิล เปิดเช้านี้เลยนะ ไซส์ก็สวยอยู่นะ ไม่รู้จะเห็นไหม <coughs> ฝาระเบิด นั่นน่ะโอ้โห เห็นไหม ที่ว่าก็ถอนเลยดิ ตายอ่ะ เฮ้ยติดแล้วโอ้ ขึ้นแล้ว เรียบร้อยตะเพียนหางแดง มีเรือให้ด้วยนะที่นี่ ลุงปักพายมาปลด ปลาให้นะปลาเมื่อคืนปลาวิ่งเข้ากอบัว มาวิ่ง บรรยากาศยามเช้าครับนอนอุ่นแคมป์ เหยื่อหอมๆลุงต้นเตรียมต้มกาแฟแล้ว แต่อากาศเย็นสบายเช้า นอนอุ่นแคมป์ เดี๋ยวเราก็มาหาตัวกันต่อเช้านี้ บรรยากาศยามเช้าครับที่นอนอุ่นแคมป์
ผมมีคนบอกไม่ใช่บอกไปตรงนี้ผมก็เลยโอเค เรียกมาแล้วสัก
กินกาแฟเช้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูลุงปักเลย ผ่าน อันนี้คือจุดโป่งไฟ นะประมาณนี้ สะพานลอยนะครับตรงนี้ ลอยน้ำ ไม่เอาเลยบัก
หลายตัวไม่ยอมกิน
ปลาอะไร
โดตัวใหญ่ ที่ว่ากินกันใส่เม็ดบึงกลางใส่ไก่ ไก่
ยามเช้านะครับ
เออเดี๋ยวเออนะ เม็ดบึงเลยอ่ะ ที่ก็
ไม่ใช่เม็ดปลานิลเลย
ไม่รู้
นี่ ที่เราตกอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนี้ สายย่อนมาแล้ว บัดแหลมเลยครับ โอ้ไปซะแล้ว มันกินไม่ลากออกลากเข้านะ ไม่ทัน ไปดูใหม่อีกทีครับ หากินเบามากที่นี่ มาตอนกลับอีกตัวหนึ่ง
อืม
ปลานิลไซส์
ปลาเน่นนะ
ครึ่งโล
ครึ่งโล
เดี๋ยวเราอันนี้ก็จะเที่ยงครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยนะฮะ มาดูป่าที่เราได้ นอนอุ่นแคมป์นะ อันนี้ผมว่าอากาศมันก็สวิงสวิงเปลี่ยนนะ กลางคืนก็ ไม่ช่วยเลย มาช่วยรุ่งเช้าก็ตอน บ่ายนะ ก็ยังดียังมีติด ผลงานติดกลับบ้านมา ก็อยู่ประมาณนี้ ปลานิล สองตัวนะ ประมาณนี้ ก็พอได้ ทอดอยู่นะ ตัวต้องประมาณครึ่งโล เรามุมนี้ นี่ใต้ต้นมะม่วงนะ ไว้เจอกันทริปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ นี่เป็นไง ขึ้นโชว์เลย